เด็กอะไรเนี่ยฮะ ใช้ไม่ได้เลย โง่ ซุ่มซ่าม ไม่มีความรับผิดชอบ แล้วนี่โตขึ้นจะไปทำอะไรกินฮะ แล้วจะมีอนาคตกับเขาไหมฮะ
พ่อแม่ไม่รักผม ใครๆก็ไม่รักผม ผมเกลียดทุกคน
เอาใหม่นะลูกนะ เริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวแม่จะสอนเองนะลูกนะ พระเจ้ารักลูก แม่ก็รักลูกเหมือนกันนะ นี่นะครับ แม่ให้อ่านนะลูกนะ
มีน้ำใจต่อกันเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงสภาพของพระเจ้า แต่มิได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือ แต่ได้กลับทรงสละ ทรงรับสภาพทาส ทรงถือเป็นพระองค์ก็ทรงถ่อมพระองค์ลง ยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งความมรณาที่กางเขน เหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงได้ทรงยกพระองค์ขึ้น และได้ประทานพระนามเหนือนามทั้งปวง
เพราะว่าพระเยซูทรงแลกคริสตจักรมาด้วยพระโลหิตของพระองค์ ดังนั้นเราทุกคนต้องมีหัวใจมีนิมิตคริสตจักร วันนี้ให้เรามาสร้างคริสตจักรด้วยกัน เอเมนไหมครับ งานพันธกิจไม่เคยทำร้ายใคร เอเมนไหมครับ วันนี้จงเปลี่ยนภาระหนักให้เป็นภาระใจ เอเมนไหมครับ เพราะงานพันธกิจเป็นงานที่มีคุณค่าที่สุดในโลก เอเมนไหมครับ